สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดดงนาเพลินเนาะค่ะพี่น้องค่ะเขาละอันเขาทางยาอมรปูไพยาสมอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้เดินทางมาเนาะค่ะอาจารย์ก็โทรด่วนให้เขามาเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะของนาคน้อยกับเขาเด้อค่ะนาคน้อยให้เจ็ด ศูนย์หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะของปูไผ่เนาะค่ะพี่น้องที่แม่ไล่ได้ ทำพิธีขอเนาะค่ะในปูไผ่เนาะค่ะก็ได้ศูนย์ห้าเนาะค่ะพี่น้องยาอมอนก็ได้ ห้าศูนย์เนาะค่ะยาสมอนก็ได้ห้าศูนย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นปูไผ่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเขา ทางปูไผ่เนาะค่ะยาสมอนยาอมอนแล้วก็นาคน้อยเนาะค่ะพี่น้องเขาสี่สำนักเนาะค่ะของวัดดงนาเพลินเด้อพี่น้องโชคดีกันทุกคนบ่ค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้มาติดตาม หลังหวยออกเนาะค่ะพี่น้องก็คงจะโชคดีกัน ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้มาติดตามต่อเนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่จะให้พี่น้อง ได้ โชคดีกันทุกคนเนาะค่ะพี่น้องที่ว่าแอดได้ลงคลิปไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็คงจะโชคดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะที่ได้ดูคลิปทางช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ติดตามทางช่องคองพารวยไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเดี๋ยวแม่ไล่ก็สิได้มาทำพิธีต่ออีกเนาะค่ะพี่น้องได้แอดจะแจ้งลงคลิปแจ้งข่าว ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ นี่เนาะค่ะก็เป็นยาอมรเนาะค่ะที่ว่าเขาอีก ยาหนึ่งของวัดดงนาเพิ่นเนาะค่ะภูมิวัดดงนาเพิ่นนี่เขา สี่ อย่างเนาะค่ะพี่น้องเขาสี่สำนักเนาะค่ะพี่น้องก็มี ย่าอมรปูไพย่าสมรนาคน้อยเนาะค่ะที่ปลูก ขาวได้ ลงล่างของ นาคน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นย่าอมรเนาะค่ะพี่น้องที่ได้ห้าศูนย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เป็น ภูมิวัดของวัดดงนาเพลินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็ได้มาติดตามเนาะค่ะหลังจากหวยออกเนาะค่ะมา แสดงความยินดีกับทางพระอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะที่ว่า เขาหลายสำนักเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อาจารย์ก็ได้โทรด่วนให้มาเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดจะพาไปดูที่ป้ายเนาะค่ะพี่น้องว่ามีสำนักไหนเข้าบ้างเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะมียาไหน เขาแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะไป ชมกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะก็เป็นภูมิเนาะค่ะเป็นภูมิวัดของดงนาเพลินที่เขาเนาะค่ะพี่น้องก็มีปูไผ่เนาะค่ะปูไผ่นี่ก็ได้ศูนย์ห้าตรงๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่แม่ไล่ได้ทำพิธีขอนะคะกระยับมาต่อมากับย่าสมอนนะคะพี่น้องก็ห้าศูนย์เนาะค่ะ ย่าอมรเนาะค่ะก็ห้าศูนย์เนาะค่ะพี่น้องนาคน้อยกับเจ็ดศูนย์หนึ่งของนาคน้อยกับเขาอยู่เด้อค่ะพี่น้องนาคน้อยให้สองงวดแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะรอติดตามไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวแม่ไล่ก็ได้มาทำพิธีเนาะค่ะพี่น้อง
ทำไมไม่ชัดทำไมสว่างจังเลย
ค่ะ นี่เนาะค่ะก็เป็น ภูมิที่เขาของวัดดงนาเพลินเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็รอติดตามไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวแม่ไล่ก็มาแอดจะได้แจ้งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นเบอร์โทรของทางวัดของพระอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องอยากร่วมทำบุญกับ ทางวัดดงนาเพลินเนาะค่ะก็นี่เบอร์โทรเด้อค่ะก็แคปไว้เลยเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยค่ะเบอร์โทรพระสุรเกียรติยะโสอะไร
บ่แม่นอะไรยโสธโร
ยะโสทะโลค่ะ ไม่ใช่ยะโสอะไรนะคะ
อาก็
จดไว้ค่ะพี่น้องคะถ้าเอฟซีท่านไหนที่เป็น
ค่ะนี่ก็เป็นเบอร์โทรนะคะพี่น้องเบอร์โทรของทาง
อยากเฮ็ดบุญร่วมสร้างก็ทางวัดเนาะค่ะเนาะ
วัดดงนาเพลินเนาะค่ะพี่น้องอยากร่วมทำบุญก็โทรมาเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ของพระอาจารย์โดยตรงเลยค่ะเบอร์โทรเนาะค่ะ
เป็นเบอร์ของอาจารย์โดยตรงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัว ค่ะนมัสการค่ะอาจารย์
สาธุสาธุ
ค่ะโอ้ยเหล็กเข่าคักเนาะค่ะ
โอ้ค่ะ แนวทางเข้ากับเขาเทั้งบนเทั้งล่างงวดนี่
ค่ะ เขาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะเนาะ
เออแมน
งวดนี้โอ้ย จักหน่อยเสาไฟก็สิได้มาแล้วเนาะบัดนี้
เทั้ง เออเจ้าก็เฮ็ดเสาไฟไว้หลายเด้อล่ะ
ค่ะ
<laughs> หลายเสาว่าได้ตั้ง
หลายเสาอยู่แต่บ้านตั้งไว้เนาะค่ะ
ว่าที่ตั้งมื้ออื่น
อ่าฮะเป็นเสาโซลาร์เซลล์บ่ค่ะอาจารย์
ว่า เสาโซลาร์เซลล์ที่เขาเจ้าซื้อมาถวายไว้นั่นล่ะ
อ๋อค่ะ
เอ
บัดนี้ก็บ่แม่นสายไฟบ่เนาะสิมาฮอดบัดนี้
อย่านอยู่ย่านอยู่ <laughs> ย่านสายไฟมาฮอดบาดนี่
ค่ะ บัดนี้สายไฟพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี เฮาคือสิได้โชคได้ นั่นหลายอยู่ดอกเนาะเพราะว่า
อืม
ของย่าอมรกับเขาย่าสมรกับเขาปู่ไผ่กับเขาเนาะค่ะ
แม่น
กับเลขของปู่พิบูลก็ก็ถือว่าเขานะคะ ที่ว่า
แม่น
ปู่ไผ่มาบอกว่าหกโตเนาะค่ะเนาะ
เที่ยลางคนว่าก็บ่เข้าใจว่าเลขนาคน้อย ไปลงอยู่หม้องใดคือได้ตัวนี้อยู่ในอยู่ต้นไม้เนาะอยู่ต้นไม้ใหญ่
อือฮึ
เพิ่นเขียนอยู่ต้นไม้ใหญ่
อ๋อตอนที่นาคน้อยเพิ่นล่ำอยู่ตรงหน้าโบสถ์นะคะ ที่เพิ่นเขียนให้หนึ่งศูนย์สามเนาะค่ะกับศูนย์หกแต่นาคน้อยไปส่งอีกรอบหลังค่ะพี่น้องคะไปส่งอีกรอบหลังก็คือ
อืม เออ แม่น
ไปเขียนให้อีกแม่นบ่ค่ะท่านพระอาจารย์ไปเขียนให้อีกอยู่ใน
ไปเขียนให้อีกเขียนอยู่ต้นไม้ใหญ่
อยู่ต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะหรือว่าต้นแม่ตะเคียนเฮานี่ล่ะค่ะ
อยู่ต้นไม้ใหญ่ แม่น
เขียนให้เจ็ดศูนย์หนึ่งบ่ค่ะอาจารย์
อืม
ค่ะก็ถือว่าถ้าไผตัดเลนก็ถือว่าเขาเนาะค่ะเนาะเจ็ดศูนย์เนาะค่ะเขาศูนย์เจ็ดล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเลขล่างไอ้เลขบนเนาะค่ะเลขบนก็เป็นของปู่ไผ่ที่แม่ไล่ส่งเนาะค่ะเนาะแต่ส่วนเลขพุ่มเลขพุ่มบ่เขาเนาะค่ะอาจารย์ เลขพุ่มจะบ่เขา
เลขภูมิอันปู่เพิ่นว่า ให้ให้ ให้เปลี่ยนกันเข้าว่าซั่นเพิ่นเปลี่ยนกันเข้าตอน
อ๋อให้เปลี่ยนกันเขา
งวดนี้ย่าเพิ่นขอ
อือฮึ
เพราะว่าปู่ฤาษีได้นั่งอยู่พุ่นว่าย่าเพิ่นขอก่อนว่าซั่น
ค่ะ
เออย่าเพิ่นขอก่อนว่าซั่นมันก็สิหมุนกันอยู่จั่งซั่นล่ะเพิ่นว่า อันปู่ฤาษีเพิ่น้ว่า
จังได้ภูมิไอ วัดเฮากับเขาคือเก่าเนาะค่ะอาจารย์
จังได๋ก็เลขภูมิคือเก่า
ค่ะจังได้กับเลขทางวัดเฮาเขาคือเก่าเพราะว่า
เออ
เลขของวัดดงนาเพลินเฮานี่สิจะหลายภูมิแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะอย่าสับสนเด้อค่ะ
อืม แม่น
แต่ทั้งภูมิวัดภูมิอาจารย์ฝันภูมิ
อืม
ปูไพยาสมอนยาอมอนกับแม่ตะเคียนนะคะหนักหน่อยแม้กระทั่งอุทัยเทวีเนาะค่ะหรือพญาข้างคกนี่เองเนาะค่ะก็เป็นของวัดดงนาเพลินหมดเนาะค่ะ
อืม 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 แม่น สำหรับอัน โยมผู้เพิ่นโชคดีผู้เพิ่นหมานมัน มีศรัทธาอยากถวายไฟพลังแสงอาทิตย์ช่วยเป็นจอใส่เสานั่นก็ยังยังได้ได้อยู่เด้อ เพราะว่าส่วนพุ่นบ่ทันได้มี
ค่ะ
เออทั้งพระทั้งพุ่นบ่ทันได้มีเว้ากันอยู่มื้อเช้านี่ เออคันเป็นจังบุญจังคุณ ก็สิได้ขอน้ำยาน้ำโยมเพิ่นอยู่ดอกพระธาตุถวายถวายแสงสว่างเนาะ
ค่ะ
เออถวายแสงสว่างหรือว่าสายไฟก็ได้ก็สิได้เดินใส่น้ำศาลาน้ำกุดบัดนี้ สายไฟเพิ่นเอามาสองก้อก็ได้ไปสองกุด
ตอนนี้ อ๋อสายไฟยังขาดอยู่เนาะค่ะอาจารย์
พู้นอยู่ไกลๆพุ่นไปไกลๆพุ่นน่ะ เออ
สายไฟก็ยังขาดอยู่เด้อค่ะพี่น้อง
เครื่องอุปกรณ์การไฟฟ้า
ค่ะ
เออ เครื่องอุปกรณ์การไฟฟ้า
แต่โซลาร์เซลล์ก็ได้
สำหรับแม่อยู่ประเทศนอกเพิ่นโทรมาเมื่อกี้เพิ่นก็หมานอยู่
มาหลายแน่แล้ว ค่ะ
ค่ะ ได้หลายบ่ค่ะ
เพิ่นหมานหลายปานใดค่ะอาจารย์
เออ เพิ่นบ่บอกเพิ่นมีแต่ยิ้ม
เพิ่นได้ลอตเตอรี่
อ๋อเพิ่นมีแต่ยิ้ม
แม่เพิ่นมาแต่สุราษฎร์
ค่ะ
เพิ่นก็หมานอยู่
แม่เรนูบ่ค่ะ
แม่ไล่กัน แม่เรนูแม่แม่ไล่จับลอตเตอรี่เพิ่นสี่ใบบ่คือ
ค่ะ จับตัวใดอาจารย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดแหม
อ
โอ
ศูนย์เจ็ด้
ืม
ที่อัน
มื้อนั้น
ค่ะ
ยายาอมอนบ่ค่ะ
สิแม่นล่ะเพิ่นน่ะจับลอตเตอรี่ให้ให้ให้ได้คุยกับเพิ่นอยู่เมื่อกี้นี่
ยาอมอนจับให้แม่นบ่ค่ะ
เออ บัดนี้ก็ทั้ง อยู่ ทั้งเมืองเลยเพิ่นก็หมานอยู่ได้ส่งเลขไปเพิ่น ถ่ายอยู่กระดานส่งไปเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นหมานอยู่ว่าซั่นเพิ่นโทรมา
แปลว่า เอฟ ซี หมานหลายๆคนเนาะค่ะอาจารย์
แม่นก็สิได้ ประทานผู้มีศรัทธาอยากซื้อสายไฟมากก็
ปานนี้ก็ ค่ะ
ซื้อมาถวายโลดบ่เป็นหยังดอกถวายแสงสว่างถวายความรุ่งเรืองใส่ ตัวเจ้าของเนาะกิจการงานก็สิรุ่งเรืองนี่เนาะคันถวายสายหลอดไฟสายไฟอุปกรณ์การไฟฟ้าเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ก็สิสว่างไสวไปทั่ว
อืม
พุ่นล่ะเนาะค่ะ
แม่น
ก็คือชีวิตนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะอาจารย์
แม่นโอ้ในเกิดมาในชีวิตนี้ได้ถวาย สายไฟหรือว่าหลอดไฟพลังแสงอาทิตย์ใส่วัดที่บ่มีขาดเขินมันก็สิดีเดะเนาะ
ค่ะ
เออก็สิเป็นหุ่งรุ่งเรืองขึ้นใส่ หน้าที่การงานเจ้าของ ก็อยากบอกญาติบอกโยมนำบอกบุญกัน
ค่ะก็บุญต่อๆกันไปเนาะค่ะเนาะ
เออ หมายเลขมันหมายเลขธนาคารก็อยู่หั่นละ
ค่ะ
เออ
เอาเป็นว่าหมายเลขธนาคารนี่ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาโทรมา
เอาค่ะ
สอบถามอาจารย์ดีกว่าเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ก็จะง่ายกว่าเนาะค่ะเนาะก็โทรมาสอบถามอาจารย์เลยเด้อค่ะเด้อจากที่เดี๋ยวแอดจะ ถ่ายถ่ายในเรื่องของเบอร์โทรของท่านพระอาจารย์ไว้ให้อีกนำนะคะ
ก็เป็นจังบุญนี่ล่ะก็เลขสิออกสิบนาทีก็ไปจุดธูปย่าสมร
ค่ะ
แล้วก็มาจุดธูปย่าอมร
ค่ะ ค่ะ
โอ้ เพิ่นก็ให้พรอีหลีเนาะ
ค่ะ
อืม
เลขก็เลขสิออกสิบนาทีบ่ย่างไปจุดเถอะเพิ่นนั่นก็เหลียวเบิ่ง
อ๋อ
ก็เข้าอีหลีเลยค่ะอาจารย์
อยู่เอ้า เพิ่นสิหัวคนว่าเป็นดอกหัวขวนเพิ่นจะคู่ปวงหรอบ่บาดนี้
<laughs>
ไอ้แม่นเพิ่นคิด ก็เลยไปขอเพิ่นก็เลยไปขอย่าสมรย่าอมรว่าอยากได้นี่ล่ะสายไฟอุปกรณ์การไฟฟ้านี่ล่ะ
ค่ะ
ใส่วัดว่าอารามของเฮาหรือว่าไฟพลังแสงอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวโซนหูโซนไกลๆ
ก่อนเด็กสิออกอาจารย์ฝันบ่ค่ะ
ฝันฝันดีคือหยังนี่
ฝันว่า
ฝันว่ากันญาติโยมมาฟ้อนเต็มวัดจักไผเป็นไผแหม
เอาสิบ่ได้มาฟ้อนอีหลีติค่ะอาจารย์
ก็สิบ่แม่นอยู่บ่
เมื่อผู้ใดสิเอาหมอลำมาน้อบานอ้าวกองยาวนี่แค่บ่ได้บ่โอ้แม่นบ่ว่านี้
เด็กของยาไฟ
อัน
บ่แน่ล่ะยาอามอนนี่เด้
ฝันว่าเพิ่นนั่น มีคนมาแต่ไสโอ้จักผู้ใดเป็นไผจักหน้าใหม่หน้าเก่า
ตอนนี้ยาอามอนอยู่
ฟ้อนเต็มเดินวัดอยู่โอ้ยเป็นความฝันอีหลีได้ลงใช้ คลิปนี้ซุ่มคลิปซุ่มคล้องพอด้วยพิมพ์
ไหน
ฝันว่าคนมาฟ้อนอยู่เดินวัดเต็มเดินวัดพอผมฝันว่าคนมาฟ้อนเต็มเดินวัดหนึ่งว่าซั่น อันนี้เลย ก่อนเลขสิออกคือจังได๋คือจะไปจุดธูปจุดเทียนขอ
ค่ะ คนมาฟ้อนเต็มเดินวัดเพิ่นก็สิมาเอาบุญนำกันนี่ล่ะค่ะอาจารย์
เออแม่นแม่ไล่สิมาบ่วันที่สี่กับวันที่ห้าว่าซั่น
บ่อ๋อ
อ๋อแม่ไล่สิมา
วัดอาจารย์โทรบอกไว้เนิ่นๆเด้อเด้อ
เออ
ค่ะ
แม่ไล่สิมาบ่วันที่สี่กับวันที่ห้าแม่นบ่ค่ะคือแจ้งมาแล้วแม่นบ่ค่ะอาจารย์
แม่นแม่นเออ
ค่ะ อ๋อ
แม่ไล่สิมา มันก็สมมื้อนี้ล่ะม่วนหนาวก็หนาวผมมันกินยาผมปวดขาผมมันกินยาผมหลับบ่ตื่น
ก็
เพิ่นมานอนอยู่นี่มื้อนั้นหนาวก็หนาวมากันมานอนอ้อมกองไฟ
ค่ะ
หนาวอีหลี
อยู่นี่
ค่ะ
มื้อนั้นค่ะที่แม่ไล่มา
กับพ่อพ่องใส
ค่ะ
<laughs> เออ
ค่ะอันนั้น
ค่ะจั่งใดวันที่เท่าใดก็ขอให้อาจารย์แจ้งแหน่เด้อค่ะเด้อจะได้
แจ้งอยู่
แม่ไลสมานจะ
แจ้งเอฟ
เออ
ซี เนาะค่ะเนาะ
ได้แจ้งเอฟ
เออเออเออแม่นมันมันสิโทรมาบอกอยู่ดอก
ซี
ค่ะ
ค่ะค่ะ
บ่วันที่สี่กับวันที่ห้าละเพิ่นเว้าอยู่เมื่อกี้นี่
ค่ะ
เออเพิ่นว่าให้ เพิ่นว่าให้ทางช่องโทรไปถามเพิ่นอยู่
ค่ะค่ะเดี๋ยวจะ โทรหาเราอยู่ดอกค่ะ
เออ
อือฮึ
ค่ะเอาก็ขอขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางเนาะค่ะ
อืม ทายเบอร์โทรแล้ววะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะ
อืม
ถ่ายเบอร์โทรให้พี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ที่เขามาใหม่เนาะค่ะ ที่ยังบ่
อืม
ค่ะ
ทันได้เห็นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะมื้อนี้ก็มาแสดงความยินดีกับอาจารย์กับทางวัดเนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณนะ เด้อ อาจารย์เนาะค่ะ
เอาสาธุ
ค่ะ
ส
สาธ
สาธุค่
าธุ
ุ
ะ
ค่ะ
เอา
เดี๋ยว
ค่ะพี่น้องคะสำหรับ เอฟ ซี ที่เขามาใหม่นะคะก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะเป็นเลขเบอร์โทรของท่านพระอาจารย์เนาะค่ะเนาะศูนย์
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาแสดงความยินดีกับทางวัดอาจารย์ดงนาเพลินเนาะค่ะพี่น้องกับเขาสีภูมิเนาะค่ะก็มีปูไผ่ยาสมอนยาอามอนแล้วก็นาคน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็บ่วันที่สี่กับวันที่ห้าเด้อค่ะแม่ไลสิได้มาทำพิธีขอ แนวทางอยู่ภูมิวัดดงนาเพลินอีกเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดจะแจ้งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับทราบเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็จังใดก็ติดตามทางช่องคองพารวยไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะกับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาให้เป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยกับสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ